ลูกๆของพวกเขา ได้เข้าเรียนหนังสือตามโรงเรียนในพื้นที่ปฏิบัติงานของโครงการหลวง เพราะพระประมุขของโครงการหลวงทรงเห็นว่าการศึกษา จะช่วยให้โลกทัศน์ของพวกเขากว้างไกลขึ้น สามารถแสวงหาความรู้มาช่วยพัฒนาตนเองได้
จมน้ำแล้วร้องให้จระเข้ช่วยคุณนาทำอย่างกับผมได้ไหมครับ สวัสดีเจ้าลิงน้อย
โครงการหลวง จึงมีหน่วยงานพัฒนาการศึกษาและสังคม ควบคู่ไปกับงานส่งเสริมการเกษตร เพื่อพัฒนาความเป็นอยู่ของชาวเขาให้ดีขึ้น และสอนให้เขา รู้จักการเป็นพลเมืองดี โรงเรียน ได้มีส่วนช่วยสนับสนุนงานส่งเสริมการเกษตรของโครงการหลวง เช่น ที่โรงเรียนบ้านขอบดง ในเขตพื้นที่สถานีเกษตรหลวงอ่างขางจังหวัดเชียงใหม่ เด็กนักเรียน ได้ช่วยกันปลูก และตัดดอกคาร์เนชั่นขาย มีรายได้ปีละหลายหมื่นบาท ทำให้พ่อแม่เห็นผลและทำตามอย่าง เด็กตัวน้อยๆสามารถทำงานใหญ่โตได้ เป็นเรื่องที่น่าดีใจไม่น้อย แต่มีสิ่งที่น่ายินดียิ่งไปกว่านั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมชมแปลงไม้ดอก ซึ่งเป็นผลงานของเด็กนักเรียนเหล่านี้อย่างสนพระทัย
นี่ปลูกค่าสร้าง นะ
และทรงชมเชยในความพยายามของพวกเขา
ที่พวกนี้ที่ทำ เขามีวันเลยตั้งเป็นกลุ่ม เด็กๆทำผักแล้วก็เล็กกว่า
เพราะผักมันง่ายกว่า
จากพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เมื่อครั้งเริ่มต้น บัดนี้โครงการหลวงกำลังแตกกิ่งก้านสาขาเพื่อปกป้องภาคเหนือ ให้เป็นแหล่งความอุดมสมบูรณ์ของประเทศ ด้วยสถานีวิจัยพืชพันธุ์ไม้เขตหนาว 6 สถานี และศูนย์พัฒนาอีก 27 แห่ง ครอบคลุมพื้นที่เกือบ 300 หมู่บ้าน ในเขตจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย แม่ฮ่องสอน น่าน พะเยา และลำพูน สร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรในโครงการปีละมากกว่า 30 ล้านบาท ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาล หน่วยราชการและรัฐวิสาหกิจ ได้รับความช่วยเหลือจากนานาประเทศ และองค์การระหว่างประเทศมากมาย ผลสำเร็จจากการที่สามารถปลูกพืชทดแทนฝิ่นได้อย่างจริงจัง และช่วยให้ชาวเขามีชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น ทำให้โครงการหลวง ได้รับรางวัลรามอนแม็กไซไซ เมื่อพุทธศักราช 2531 ด้วยพระราชปณิธานแน่วแน่ ในอันที่จะบำบัดทุกข์บำรุงสุขอาณาประชาราษฎร์ รวมทั้งการแก้ปัญหาความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงทรงจัดตั้งโครงการหลวงขึ้น เพื่อช่วยให้ชาวเขา มีรายได้จากการปลูกพืชเศรษฐกิจแทนฝิ่น เป็นการรักษาป่าไม้ รักษาดิน ทั้งยังเป็นการทำลายแหล่งผลิตยาเสพติดที่ได้ผลทางอ้อม ด้วยพระมหากรุณาธิคุณนี้ ได้อำนวยประโยชน์แก่ชาวไทย และยัง